สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสวนมะนาวบ้านนนชานะคะ ก็พาทุกท่านนะคะมาชม การตัดมะพร้าวน้ำหอมนะคะ <laughs> พามาดูกันสดๆเลยนะคะ ว่าเขาตัดมะพร้าวน้ำหอมยังไงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือเป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่อายุ สิบ ปีขึ้นไปนะคะจะก็จะสูงประมาณเนี้ย นี่ประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ วิธีการตัดของเขาก็คือจะเอาไม้อันนึงนะคะ ที่เรียกว่า มันจะ มีคนตัดสองคนนะคะ ก็คือค้ำคนนึงนะคะ แล้วก็ตัดคนนึง คนค้ำก็จะพยุงทิศทางนะคะ ของมะพร้าวเนี่ยให้ลงที่น้ำนะคะ เพื่อลดการกระแทกไม่ให้เขาแตกนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆจังหวัดไหนที่ตัดมะพร้าวแบบนี้บ้างคะ นี่ คนนึงนะคะ เขาจะทำการค้ำนะคะ ก็ เพื่อให้ลงตรงน้ำนะคะ อันนี้หน้าตาของพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ เข้มดุดันไม่เกรงใจใคร บรรยากาศรอบๆสวนนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอม